กระบวนดระบของอระของท่านที่ริ่งร้อนก่าทีจุลงจากกระบวนลดด้ว่ขา้นตอนเริ่มต้นเพือปาศนสโกราที่สองจากเป็นกระบวนลเร่กระบวนที่สิเกาต้นทาารป่ะาศนาคเือไหาคะทำให้สำเ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn